วันนี้จะชวนมาทำเค้กโรลสตรอเบอรี่กันค่ะ ตัวพิเศษของเราวันนี้เลยนะคะ เราใช้เป็น SP แบบผงค่ะของตา Vwow นะคะ ตัวนี้ชอบมากๆเลยค่ะ เราสามารถร่อนกับตัวแป้งไปได้เลยนะคะ สะดวกมากๆเลย ข้อดีของ SP ผงนะคะทำให้ตัวส่วนผสมของเราไม่นอนก้นด้วยค่ะ ร่อนไปพร้อมแป้งได้เลยค่ะ ต่อไปจะมาตีเนื้อเค้กกันนะคะ ใส่ไข่ไก่และกลิ่นวานิลาลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลนะคะ ตีด้วย speed เบอร์สูง 1 นาทีค่ะ จากนั้นใส่แป้งผงฟู SP ที่เราร่อนไว้แล้วค่ะ ตีด้วย speed เบอร์สูง 1 นาทีนะคะ คนก้นหม้อค่ะ เสร็จแล้วตีต่อด้วย speed สูงอีก 2 นาทีค่ะ จากนั้นปรับเป็น speed เบอร์ต่ำนะคะ ใส่นมสดลงไปค่ะ ตีต่อด้วย speed เบอร์สูงอีก 1 นาทีค่ะ เสร็จแล้วปรับเป็น speed ต่ำนะคะ ทยอยใส่น้ำมันรำข้าวลงไปค่ะ ตีต่อด้วย speed สูง 1 นาทีนะคะ เสร็จแล้วคนก้นหม้อค่ะตีต่อด้วย speed เบอร์สูงอีก 1 นาทีค่ะ หลังจากนั้นเราจะปรับเป็น speed ต่ำนะคะ ตีตัดอากาศอีก 1 นาทีค่ะ วันนี้อยากทำตัวเค้กเป็นสีชมพูนะคะ ก็จะเติมสีน้ำสีชมพูลงไปนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วคนให้เขาเข้ากันนะคะ เทใส่ถาดที่รองกระดาษไขไว้ได้เลยนะคะ เตรียมเข้าอบค่ะ ร่อนเนื้อเค้กให้เต็มถาดนะคะ เสร็จแล้วเคาะไล่อากาศค่ะ นำเข้าเตาอบได้เลยค่ะ ตรงกลางเราจะใส่เป็นสตรอเบอรี่นะคะ นำมาหั่นครึ่งได้เลยค่ะ ตัวเค้กพออบสุกแล้วนะคะ ก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปมาตีวิปครีมกันค่ะ ตัวนี้เบลใช้เป็นวิปครีมแบบหวานนะคะ เลยไม่ได้เติมไอซิ่งค่ะ ตีจนขึ้นฟูเลยนะ เสร็จแล้วนำครีมมาปาดที่เค้กบางๆค่ะ ตัวนี้เราจะโปะครีมตรงกลางให้หนานิดนึงนะคะ วางสตรอเบอรี่ลงไปได้เลยค่ะ โปะครีมทับอีกนิดนึงค่ะ ตัวนี้เราจะใช้ไม้โลนะคะ สอดเข้าไปด้านหลังกระดาษไขนะคะ เราจะม้วนกระดาษไขเข้าหาตัวนะคะ แล้วดันตัวเค้กไปด้านหน้าค่ะ เสร็จแล้วเราจะใช้ไม้บรรทัดนะคะ ล็อกตัวเค้กให้แน่นค่ะ ดึงกระดาษไขเขาให้แน่นนะคะ ม้วนเสร็จแล้วค่ะ เราก็เอาไปพักในตู้เย็นนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ พอเค้กของเราเซตตัวแล้วนะคะ ก็นำออกมาหั่นได้เลยค่ะ บีบด้วยวิปครีมอีกหน่อยนะคะ วางสตรอเบอรี่ของเราลงไปได้เลย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ น่าทานมากๆเลย